ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน และผลงานที่ประสบผลสำเร็จของผู้บริหารสถานศึกษา นายสุชาทิศบุญประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงหวาย วุฒิการศึกษาสูงสุดศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ 24 พฤศจิกายน 2557 โรงเรียนบ้านเวียงหวาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านเวียงหวาย ตำบลเมงราย อำเภอพญาเมงราย จังหวัดเชียงราย ชุมชนในเขตบริการมี 3 หมู่บ้านคือ บ้านเวียงหวาย บ้านศรีสะอาด และบ้านเวียงศักดิ์ โรงเรียนบ้านเวียงหวาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 90 คน โดยโรงเรียนบ้านเวียงหวายเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเวียงหวายมีบุคลากรทั้งหมด 12 ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 ท่าน ข้าราชการครูจำนวน 7 ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 ท่าน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านเวียงหวาย จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร มีสุขภาพกายจิตใจที่ดี และมีนิสัยใฝ่เรียนรู้มีคุณธรรมอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต พันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียนบ้านเวียงหวายมีความสอดคล้องกัน เพื่อการบริหารการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านเวียงหวายให้มีคุณภาพ กลยุทธ์สถานศึกษาประกอบไปด้วย 4 กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการและความปลอดภัย กลยุทธ์ที่ 3 ด้านคุณภาพครูและบุคลากร และกลยุทธ์ที่ 4 สังคมแห่งการเรียนรู้ โมเดลการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเวียงหวายอย่างมีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการบริหาร PDCA ในการขับเคลื่อนความสำเร็จตามเป้าหมาย W Will หมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ I Innovation หมายถึงนวัตกรรมการสอนที่สอดคล้องกับบริบท A Activities หมายถึงการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ที่หลากหลายและสร้างสรรค์ N Network หมายถึงการสร้างเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ G Goal หมายถึงการร่วมกันกำหนดเป้าหมายและวางแผนในการบริหารสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ W Work on Tech หมายถึงการสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้เทคโนโลยี A Assessment หมายถึงการตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน I Initiative หมายถึงความคิดริเริ่มใหม่ๆ ที่ดี โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านเวียงหวาย
ตอนที่ 1 การดำเนินงาน 4 ด้านของสถานศึกษา
ขอบเขตการบริหารงาน 4 ฝ่าย การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการวัดผลอย่างเป็นระบบ พัฒนาแหล่งการเรียนรู้มีการนิเทศสม่ำเสมอ ซึ่งทุกชั้นเรียนมีวิจัยในชั้นเรียน อีกทั้งมีการประสานงานกับองค์กรอื่นเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน การบริหารงานแผนงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนงบประมาณแผนปฏิบัติตน ทำระบบการเงินอย่างเป็นระบบและสามารถติดตามตรวจสอบได้ การบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมและจัดบริหารบุคคลตามบริบท และประเมินผลและสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร อีกทั้งพัฒนาข้าราชการครูอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ระบบประกันภัยในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศโรงเรียนที่ปลอดภัย ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนและประชาสัมพันธ์โรงเรียนจากหลากหลายช่องทาง
ตอนที่ 2 การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 การส่งเสริมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีความตระหนักและสร้างวินัยและความจงรักภักดี ส่งเสริมการอบรมกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมวันสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ส่งเสริมการอ่านในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งบริเวณโรงเรียน ห้องสมุดห้องเรียนและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน้าเสาธง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และอ่านคล่องเขียนคล่อง
กิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้
กราบเรียนคุณครูทุกท่านและขอสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคน ฉันชื่อเด็กหญิงมนัญชยามีกอง วันนี้จะมาเสนอกิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้เรื่อง ภาษาเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ในช่วง 100 ปีที่ผ่านมามีคำศัพท์ใหม่ๆถูกบัญญัติขึ้น ใช้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา นับตั้งแต่มนุ เริ่มสำรวจอวกาศ คำว่ายานอวกาศทะยานขึ้น และนักบินอวกาศล้วนถูกบัญญัติขึ้นใหม่ทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชรมน แน่นสนิทวันนี้จะมาทำกิจกรรมถามตอบ เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ถามที่อยู่ป.6 ค่ะ ภาษาเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่
โรงเรียนมีการใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีการประเมินการใช้หลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่เสมอ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนทุกปี โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางและส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนส่งเสริมและมีการเสริมแรงให้นักเรียนพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน การจัดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ทางสถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้นอกสถานที่เช่นการทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆ ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ เช่นการวาดภาพกราฟิกและการวาดการ์ตูนเรื่องสั้น การเสริมสร้างทักษะอาชีพ การเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน 1 โรงเรียน 1 Soft Power โรงเรียนส่งเสริมการเล่นตามรอยพระยุคลบาทโดยนำวิถีชีวิตและการเล่นตามรอยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมราชบพิตร เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นกับธรรมชาติที่แวดล้อมตัวเด็กและนำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านเพื่อเป็นหลักฐานในการพัฒนาแต่ละด้านของเด็ก
Play and Learn การเล่นตามรอยพระยุคลบาท โรงเรียนบ้านเวียงหวาย ฐานที่ 1 บ้านต้นไม้
ไปเลยปี
ฐานที่ 2 ลานเล่านิทาน ฐานที่ 3 ลานเล่น ดิน ทราย น้ำ ฐานที่ 4 สระเล่นน้ำ
โรงเรียนสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างความตระหนักของความปลอดภัยโดยการจัดสภาพบริเวณโรงเรียนอย่างปลอดภัย และสร้างแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษาโดยเน้นนักเรียนครูชุมชนและเครือข่ายความปลอดภัยของโรงเรียน ตอนที่ 3 จุดเด่นโรงเรียนบ้านเวียงหวาย
การจัดการเรียนการสอนแบบ DLTV เป็นต้นแบบของการเรียนทางไกล ช่วยให้ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
โครงการห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนที่มีคุณภาพที่ส่งเสริมการเรียนการสอนและให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย โดยมีการจัดห้องเรียนการวางแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Active Learning อีกทั้งมีการวัดประเมินผลอย่างเป็นระบบ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับอนุบาลต่อยอดระดับประถมศึกษา การส่งเสริมกิจกรรมและทักษะที่เป็นกระบวนการให้กับนักเรียน
ระวังโดนตาลูก ระวังโดนตาลูก
สวัสดีค่ะ พวกเราคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พวกเรามีการกำจัดขยะเพื่อให้ห้องเรียนสะอาดดังนี้ค่ะ ขยะทั่วไปใส่ถังนี้ค่ะ ขยะพลาสติกใส่ถังนี้ค่ะ ทุกคนทำเหมือนเราไหมคะ
ใจของฉันคือการได้
พอเทอมใหม่
เธอ
เราจะมีการแบ่งหน้าที่การทำงานใช่ไหมคะ
เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอเสมอ แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ
มีการคัดแยก ขยะในโรงเรียน ชั้นป.2 ช่วยกันทำความสะอาดห้องให้น่าอยู่ ช่วยกันทำ